ผมเห็นนะครับ คุณมองผมตลอดเลย
คุณจะบ้าหรือไงใครจะไปมองคุณ ผม ไม่มีทางสนใจลูกบ้านเจ้าปัญหาแบบคุณหรอก
เหมือนกันเลยครับ ปกติผมก็มองแต่ผู้หญิงเหมือนกัน แต่คุณรู้อะไรไหม คุณคือผู้ชายคนแรกที่ผมสนใจ
พี่บอส
พี่เมธ
นี่พี่บอสแอบแซบกับคุณนิติเหรอพี่บอสทำแบบนี้กับหนูได้ยังไงอะ
พี่แอบนอกใจผมเหรอ
ไม่ใช่นะมอคค่าไม่ใช่อย่างที่มอคค่าคิดนะ
มันใช่แบบนั้นแหละค่ะพี่มอคค่าแฟนพี่นอกใจกับแฟนหนู
ใครแฟนเธอ
ก็พี่ไง พี่นี่พี่หลงแฟนคนอื่นจนลืมไปแล้วเหรอว่ามีหนูเป็นแฟนอะพี่มอคค่าดูสิ
ไม่ใช่อย่างที่มอคค่าคิดนะมันไม่ใช่แบบนั้นจริงๆมันไม่ใช่จริงๆเมื่อกี้คือล้ม
ใช่แบบนั้นแหละค่ะ เห็นอยู่ตามตาค่ะ
กลับไปคุยที่ห้องไหมเดี๋ยวให้เองจริงๆโอ๊ย
ขนาดนี้แล้วไม่ต้องคุยแล้วค่ะ
พี่มาซ่อมท่อจริงๆนะมอค่า
ใครแฟนใครใครนอกใจใครนะเตง
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะเต็ง
หม่าล่าซารุราเมนกลับมาแล้ว หมูสับเน้นๆ ในซอสหม่าล่าซารุ 八番ラーメン。
ไม่ หนูทำสองคนนั้นเลิกกันแล้วพี่ต้องให้หนูอยู่ที่นี่ดิ
ฉันไปตกลงกับเธอตอนไหนอะเธอพูดเองเออเองคนเดียวบอกให้ออกไป
ไม่ออก
ออกไป
ไม่จะพี่เตยนะไม่
จบงานนี้นะฉันจะโยนเธอออกไปทางหน้าต่าง พร้อมกับโซฟาด้วย
นั่งตามสบายนะคะ
คือพี่กับแฟนน้องอ่ะไม่ได้เป็นอะไรกันนะ มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ
สายไปแล้วนะคะ หนูกับแฟน เลิกกันแล้วค่ะ
อ้าวพี่กับมอคค่า กลับมาคืนดีกันแล้วนะ
ฮะ ไม่ได้เลิกกันแล้วเหรอคะ
บ้าไม่เลิกมอคค่าเขาไม่โกรธพี่นานหรอกเขารักพี่จะตายคิดดูนะ เขาเป็นดาราดังขนาดนั้นอ่ะ เขาไปอยู่คอนโดดีๆที่ไหนก็ได้แต่เขาเลือกมาอยู่ที่นี่ เพราะมีพี่อยู่
โอ้
ไหนๆน้องก็รู้เรื่องพวกพี่ละขิงนิดนึงแล้วกันนะ เนี่ยมอคค่าเขายังไม่เล่นซีรีส์วายแล้วนะ เพราะว่าเขาอยากมาคบกับพี่แบบเปิดเผย เนี่ยเขาเลยไปเซ็นสัญญาต่อกับค่าย A25 ที่เน้นการแสดงไม่เน้นจิ้น แล้วเนี่ยที่เขาเพิ่งออกไปอ่ะเขาเลยไปประกาศข่าวด้วยนะว่าเขาไม่ต่อสัญญาค่ายเก่า ดูเขาทำกับพี่ดิ
โสดแบบนี้ก็ดีไม่ต้องมีหรอกความรักไม่ต้องทะเลาะกับใครให้วุ่นวายใช้ชีวิตแบบโซฟายไม่ต้องคอยเอาใจใส่ ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้ารักไม่ดีไม่ต้องมีหรอก Baby so fly ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย